สยาโมบุกไปถึงโกดังเสื้อผ้าลับที่สุดในจังหวัดสระบุรีขับรถจากกรุงเทพมาสระบุรีเลยนะที่นี่มีโกดังญี่ปุ่นมือหนึ่งนะคะ map เจอแต่ทุ่งนาแรกก็ใจหายค่ะ
เราค่ะ เขาบอก เข้ามาตาม ตอนค่ะ
แต่พอเห็นป้ายแล้วก็คงมาถูกเลี้ยวเข้ามาทางลูกรังสมฉายาโกดังลับจริงๆนี่แหละถึงสักทีมาถูกที่นะนี่มีชื่อว่าโกดังมิกิ
แล้วล่ะ ค่ะ ที่คะ
from Japan ค่ะอ๋อที่นี่มันกว้างใหญ่มากทุกคนกว้างมากๆนะคะ
ค่ะ ลานจอดรถ
จอดได้ประมาณ 200 คันเลยนะ
ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่นะคะสาขาแรกอยู่ที่เอกชัยบางบอน
แล้วเขาบอกเปิดสาขา 2 ที่สระบุรีก็เลยลองตามมาสาขาใหม่จัดโปร1แถม100 บาททั้งโกดังตัวละ
สา 1 ตก
50 บาทแล้วไม่ใช่เสื้อผ้าเก่านะคะ
แล้ว
เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ มีป้ายทุกตัวรู้สึกว่าแม่จะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษนะคะ
เข้ามา
กับกางเกงเราชอบใส่กางเกงทรงแบบนี้มากทุกคนต้องมีตะกร้าแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า10 ตัวโมอ่ะกางเกงที่บ้านอ่ะน้อยมากๆนะคะ
พอแม่เรา เห็นทีต้อง สยาม
เพราะว่ามันหาไซส์ยากตาดีไปเห็นตัวนี้สวยมากใช้คำว่าตาดีเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเยอะไงแกมันต้องดูทุกตัวทุกราวอะนะคะปกติเวลาเราไปช็อปเสื้อผ้ามือสองอะก็ต้องนั่งคัดใช่ปะว่ามันแบบมีตำหนิหรือเปล่ามือหนึ่งอะค่ะมันเป็นเสื้อผ้าใหม่เพราะฉะนั้นสภาพสมบูรณ์มากแล้วก็ยังมีป้ายติดอยู่เลยอะเธอโกดังนี้ยอมรับว่าเสื้อผ้าดีไซน์
แต่เราตาก ที่ ปกติ แต่พอเป็นมือ แต่